สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงว่ามีเซ็กอย่างไรให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเชื้อ HPV นะครับ เชื้อ HPV เนี่ยนะครับเป็นไวรัสที่มีความเป็นอันตรายมากๆนะครับ เป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งทวารหนักนะครับ มะเร็งอวัยวะเพศ มะเร็งช่องปาก และก็มะเร็งหลอดลำคอได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับ เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ คำแนะนำข้อที่หนึ่งก็คือควรสวมถุงยางทุกครั้งในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ ถึงแม้ว่าจะกันได้เพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่ง คำแนะนำข้อที่สองเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก เพราะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดมะเร็งทางทวารหนักได้นะครับ และคำแนะนำข้อที่สาม ถ้ามีการทำ oral sex เนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังต้องมีการป้องกันนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งช่องปากและมะเร็งหลอดลำคอได้นะครับ และคำแนะนำข้อที่สี่นะครับ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ตอนอายุน้อยจนเกินไปนะครับ ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพื่อลดความเสี่ยงลงนะครับ และคำแนะนำข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนคู่นอนหลายหลายคนนะครับ ซึ่งจะมีความเสี่ยงเชื้อ HPV ตามมาได้นะครับ HPV ไม่ใช่ เอช ไอ วี นะครับ คนละเชื้อโรคกัน คนละไวรัส คนละประเภท HPV ก็คือ Human Papilloma Virus ทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งใน TikTok นะครับ และช่อง Fit Coach Thailand ใน YouTube Facebook และ Instagram นะครับ และใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกิน ไขมันเกิน ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน สิบสี่ วัน ต้องการดูดีสุขภาพดีและอ่อนเยาว์นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดฟิตและเลขเก้าและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับ ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ